สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตาเป็นร้านค้าออนไลน์ หากจัดอันดับของมีค่าในโลกนี้ คงไม่พ้นเพชรทองอัญมณีค่ะ เป็นของเลอค่าอมตะ ไม่ว่าในยุคสมัยไหนก็ยังคงราคาสูง ปัจจุบันราคาทองปรับขึ้นลงสวิงมาก การลงทุนด้วยทองคำถือว่ามีความเสี่ยง หากท่านเป็นผู้ที่ใช้เพชรทองและอัญมณีแท้ ได้ความสวยงามเลอค่าและยังมีมูลค่าในระยะยาวด้วยค่ะ สินค้าชิ้นแรกแหวนไพลินประดับเพชร เรือนทอง 90 ยิงเปอร์เซ็นต์ทองมา 81% หนัก 8 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 6 เม็ด รวม 0.24 กะรัต ไพลินเป็นไพลินแอฟริกาเผาเก่าประมาณ 10-12 กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง 1.9 คูณสูง 2.1 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 40,000 บาท ชิ้นนี้เป็นงานหน้าใหญ่ที่ได้ไพลินเยอะค่ะ นำมาประดับเป็นรูปทรงดอกไม้ และนำเพชรแซมแต่ละจุด เสริมความระยิบระยับแข่งกับพลอยค่ะ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบงานแหวนหน้าใหญ่ ใส่แล้วดูโดดเด่นสะดุดตา กรณีสินค้าที่เป็นแหวนหากคุณลูกค้าใส่ไม่พอดีสามารถแจ้งไซส์ที่ต้องการได้เลยนะคะ ทางร้านบริการลดขนาดแหวนให้ฟรี ปรับไซส์เพิ่มไซส์ละ 400 บาทค่ะ สร้อยคอเพชรสวมหัวได้ เรือนทอง 18K หนัก 32.5 กรัม ประดับเพชร 90 เม็ด รวม 8.10 กะรัต วัดหน้าเพชรขนาดกว้าง 3 มิล สายยาว 32 นิ้ว ช่วงเพชรยาว 25.75 นิ้ว ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและหนวดกุ้ง ราคา 245,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เพชรเกือบรอบวงนะคะ ช่วงใกล้ๆกับกล่องล็อกจะมีช่วงที่เป็นทองขาวไม่มีเพชรค่ะ เพชรที่ประดับในงานชิ้นนี้ขาวมาก ขาวสวยเพชรคุณภาพ งานสร้อยคอเพชรสวมหัวแบบนี้ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยๆนะคะ ที่จะใช้เพชรเม็ดโตๆค่ะ เฉลี่ยแล้วเพชรเม็ดละ 9 ตังค์นะคะ เพชรสวยและตัวเรือนมาแบบทองหนักๆค่ะ หนักถึง 2 บาทกว่า ถือว่าเป็นงานดีคุ้มค่าคุ้มราคากับสินค้าหลุดจำนำ ในช่วงทองแพงแบบนี้ หากเป็นงานมือหนึ่งราคาสูงไกลลิบ การใช้งานสินค้าหลุดจำนำสภาพดี ถือเป็นการช็อปที่คุ้มค่าคุ้มราคามากค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านจำหน่ายเพชรแท้ธรรมชาติไม่จำหน่ายเพชรแลบเพชรสังเคราะห์นะคะ งานชิ้นนี้คัดเกรดเพชรมาอย่างดี งานสร้อยคอยาวๆเพชรเม็ดโตๆใส่สวมหัวแล้วดูสวยตะลึงค่ะ สร้อยคอพร้อมจี้เพชรดอกไม้ เรือนทอง 18K หนัก 2.5 กรัม ประดับเพชร 7 เม็ดรวม 0.50 กะรัต จี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เซน สายยาว 16 นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคายกชุด 21,500 บาท ด้านหลังของจี้ตอกกระรัดเพชรไว้นะคะสร้อยชิ้นนี้เป็นงานเล็กๆเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันสร้อยไม่สามารถถอดออกจากจี้ได้ค่ะ กำไลเพชรหน้ากว้าง เรือนทอง 18K หนัก 41.3 กรัม ประดับเพชร 52 เม็ด 2.70 กะรัต และ 150 เม็ด 3.30 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 6 กะรัต หน้ากำไลกว้าง 2 เซน รอบวง 15.5 เซน กำไลทรงวงรีเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.4 เซน ช่วงเพชรยาว 7 เซน ระบบล็อกแบบลิ้นเสียบและแถบล็อกอ้อมใต้ท้องเรือน ราคา 245,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานคุณภาพที่เพชรสวยขาวกริบ ประมาณจากสายตาแล้วเพชรน้ำประมาณ 98-99 ค่ะ ช่วงที่ไม่ได้ประดับเพชรท้องเรือนด้านล่างทำลวดลายฉลุ ตัวล็อกล็อกได้แน่นหนา ชิ้นนี้เป็นงานสั่งทำจากเจ้าของเดิม คัดเกรดเพชรคุณภาพค่ะ ตัวเรือนหนาแข็งแรงใช้ทองถึง 2.7 บาท และเพชรเยอะรวมถึง 6 กะรัตค่ะ ช่วงด้านข้างประดับเพชรแบบฝังสอด จะเห็นเพชรเรียงชนกัน งานสวยทั้งดีไซน์ เพชรเยอะเพชรคุณภาพ งาน 10 เต็ม 10 ไม่มีหักค่ะ สินค้าทุกชิ้นทางร้านลงราคาเป็นราคาสุทธินะคะ เพื่อง่ายต่อการตัดสินใจ ทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าจริงได้ของจริงสวยมากค่ะ จี้เพชรหัวใจหน้ากว้าง เรือนทอง 18K หนัก 16.9 กรัม ประดับเพชรกลม 159 เม็ด 4.50 กะรัต เพชรแท่ง 200 เม็ด 3 กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม 7.50 กะรัต จี้ขนาดกว้าง 3.5 คูณสูง 4.5 เซน ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำถอดได้ขนาดกว้าง 5.5 มิล ราคา 165,000 บาท เป็นงานเพชรคุณภาพเพชรขาวกริบและเล่นไฟดีทุกเม็ดค่ะ ประดับเพชรกลมสลับชั้นกับเพชรแท่งค่ะ ตัวเรือนทองหนักบาทกว่า เพชรประดับเยอะถึง 7.5 กะรัต หน้างานใหญ่เหรียญ10ดูเล็กไปเลยค่ะ ชิ้นสุดท้าย จี้เพชรดอกกุหลาบเพชร 40 ตังค์พร้อมใบ cer GIA เรือนทอง 18K หนัก 3.7 กรัม เพชร 40 ตังค์เลเซอร์ขอบเพชร L Color น้ำ 92 ความสะอาดอยู่ที่ VVS2 Cutting Polishing Symmetry อยู่ที่ Very Good Good Very Good การซื้อเพชรที่มีใบ cer ถือว่าได้ทราบ 4C ของเพชรอย่างละเอียดครบถ้วนค่ะ ชิ้นงานขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1.5 เซน ขั้วจี้กว้าง 3 มิล ราคา 27,000 บาท ชิ้นงานขนาดกำลังดี ดีไซน์สวยเป็นรูปทรงดอกกุหลาบ ประดับเพชรเม็ดกลางใหญ่ถึงขนาด 40 ตังค์ได้เพชรเป็นน้ำเป็นเนื้อค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มา โดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ